วัสดีค่ะ รวมรถมือสองทั่วไทย สวยคุ้มพร้อมขับค่ะ รถแต่ละคันเราเลือกสภาพดี เครื่องเกียร์พร้อมใช้งานค่ะ อย่าโอนเงินก่อนดูรถตัวจริงนะคะ ให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ใครกำลังมองหากระบะใช้งานจริง ราคาเบาๆ เอาไว้ทำงานหรือขับใช้ทุกวัน คลิปนี้เป็นคลิปรวมรถนะคะ ช่องของเราทำหน้าที่เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ได้ขายเอง และทุกคันแนะนำให้ไปดูรถด้วยตาตัวเองก่อนเสมอ คันนี้เป็น Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี สองจุดห้า ตัวท็อปปี สองพันสี่ ฟังแค่นี้หลายคนก็น่าจะคุ้นชื่อแล้วใช่ไหมคะ รุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความอึด เจ้าของแจ้งมาว่าเครื่องกับเกียร์ยังทำงานปกติ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ภายในสะอาด ตัวรถยังเป็นบอดี้เดิม สีเดิม มีรอยบ้างตามอายุการใช้งาน ซึ่งตรงไปตรงมาดีนะคะ คัสซีไม่ผุ ไม่ดาม ใช้งานต่อได้ ที่สำคัญ ราคาขายสดอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้รวมพรบและภาษีถึงปี หกเก้า แล้ว แต่ขอย้ำอีกครั้งนะคะ อย่าโอนมัดจำ อย่าตัดสินใจจากคลิปอย่างเดียว ให้ไปดูรถจริง ทดลองขับจริง คุยกับเจ้าของจริง เท่านั้น ถ้าสนใจเจ้าของรถอยู่ฉะเชิงเทราติดต่อได้โดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max Cab โฟร์ Highlander เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา ปี สองพันหก รถอยู่แถวบางใหญ่นนทบุรี จังหวัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องตลาดน้ำของกินอร่อย ใครนัดดูรถเสร็จแล้วแวะหาของกินต่อได้เลยนะคะ ถือว่ามาทริปเดียวคุ้มเลย รถคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงเจ้าของใช้งานเอง ตัวรถเดิมๆไม่เคยทำสี โครงสร้างยังสวย น็อตไม่ขยับ เครื่อง สามพัน เดิมโรงงาน เครื่องดี ช่วงล่างแน่น เกียร์ดี แอร์เย็น ภายในสะอาด ใช้งานได้จริง ไม่ต้องไปซ่อมอะไรเพิ่ม สีอาจมีริ้วรอยเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะคะ แต่ภาพรวมยังดูดีมาก เหมาะกับคนหารถใช้งานจริง ทั้งทำงาน ทั้งเดินทางไกล แบบไม่ต้องคิดเยอะ ราคาขายสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าจบราคานี้รวมโอนเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย ใครสนใจโทรคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยค่ะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ ช่องเราไม่มีการรับเงิน ไม่มีการจอง ดูรถหน้างานตรวจสอบให้ชัวร์แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวไปต่อคันถัดไปค่ะ
คันต่อมานะคะ เป็นกระบะ สี่ ประตูจากจังหวัดชลบุรีค่ะ จังหวัดที่ขึ้นชื่อทั้งทะเล อาหารทะเลสดๆ และก็เมืองอุตสาหกรรมที่รถใช้งานกันจริง คันนี้เป็น Isuzu D-Max Highlander สองจุดห้า ปี สองพันแปด สีดำ สี่ ประตู รถบ้านใช้งาน ข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลจากเจ้าของโดยตรงนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ขับดีมาก ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ภายในสะอาด นั่งสบาย เหมาะทั้งใช้ทำงานและใช้กับครอบครัว ภาษีฉุนปี หกสิบเก้า เล่มทะเบียนพร้อมโอน มีกุญแจรีโมท หนึ่ง ดอก ราคาขายอยู่ที่ แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถจอดดูได้ที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ใครที่ทำงานแถวนี้หรือวิ่งงานชลบุรีระยองบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ แต่ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลาง ห้ามโอนมัดจำทุกกรณี สนใจต้องไปดูรถ ไปลองขับ ตรวจสภาพด้วยตัวเองเท่านั้น ถ้าถูกใจติดต่อเจ้าของรถโดยตรงได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ด แปดหกห้าเจ็ด คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของกระบะใช้งานราคาจับต้องได้ค่ะ ไปต่อกันคันถัดไปเลยนะคะ
คันต่อมานี้นะคะ เป็นกระบะที่บอกเลยว่าใครชอบขับสบาย ต้องลองฟังสักนิด Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว Plus จี แอล เอส เครื่องดีเซล สองจุดห้า วี จี Turbo เกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายใช้งานสบาย เหมาะทั้งใช้ในเมืองและออกต่างจังหวัดยาวๆเลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล สภาพทั้งภายในภายนอกยังดูดี แม็กกับยางก็เปลี่ยนมาใหม่แล้ว เอกสารเล่มครบ พร้อมโอน ไม่ต้องวุ่นวายอะไรเพิ่มค่ะ จุดเด่นคือเกียร์ออโต้ ขับชิลมาก แอร์เย็น เครื่องเดินเรียบ เหมาะกับคนที่อยากได้กระบะไว้ใช้งาน แต่ไม่อยากเหนื่อยเวลาเหยียบคลัตช์ <laughs> รถอยู่จังหวัดแพร่นะคะ เมืองเล็กน่ารัก ใครเคยผ่านจะรู้ว่าแพร่ขึ้นชื่อเรื่องผ้าหม้อห้อม แล้วก็เส้นทางขับรถสวยๆ ได้รถคันนี้ขับเที่ยวเหนือสบายๆเลยค่ะ ขอเน้นย้ำเหมือนทุกคลิปนะคะ ช่องของเราเป็นแค่คนรวบรวมข้อมูลจากเจ้าของรถ สนใจจริงต้องไปดูรถด้วยตาตัวเอง และห้ามโอนมัดจำล่วงหน้าเด็ดขาด ดูให้ชัวร์คุยกับเจ้าของโดยตรง จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะ
คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งกระบะใช้งานที่ราคาจับต้องได้เลยค่ะ รถอยู่ที่ลพบุรี เมืองใกล้เขาวงพระจันทร์ ใครสายเดินทางสายทำกินน่าจะคุ้นพื้นที่นี้ดีนะคะ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ สภาพเดิมบาง เครื่องกับเกียร์ยังดี แอร์เย็น ใช้งานได้ปกติทุกวัน เอกสารชุดโอนครบ ภาษีถึงตุลาคมปี หกเก้า ถือว่าเอาไปใช้ต่อได้สบายๆ ไม่ต้องรีบทำอะไรเพิ่ม ราคาเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ฟังราคาแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าสภาพจริงเป็นยังไง ตรงนี้ขอย้ำเหมือนทุกคลิปนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางนำข้อมูลจากเจ้าของรถมาให้รับชมเท่านั้น รถทุกคันแนะนำให้ไปดู ไปลองขับ ตรวจสอบด้วยตาตัวเองที่หน้างาน และที่สำคัญ ห้ามโอนมัดจำก่อนเห็นรถจริงเด็ดขาด คันนี้เจ้าของรถจอดให้ดูได้แถวปตทเขาวงพระจันทร์ โคกสำโรงลพบุรี ใครกำลังหากระบะใช้งาน ราคาไม่แรง ลองโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของรถได้โดยตรงนะคะ
และก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ คันนี้จอดอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ จังหวัดท่องเที่ยวชื่อดังของภาคใต้ ทะเลสวย น้ำใส เกาะดังเพียบ ทั้งอ่าวนาง เกาะพีพี แล้วก็อาหารทะเลสดๆ ที่ใครมาก็ต้องหลงรัก เข้าเรื่องรถกันค่ะ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado โฟร์ บาย โฟร์ เกียร์ออโต้ ปี สองพันห้า เป็นรถขับสี่แท้ เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการรถลุย งานสวน งานช่าง หรือวิ่งพื้นที่ต่างจังหวัด เจ้าของแจ้งราคาขายไว้ที่ เก้าหมื่น บาท เป็นราคาที่ถือว่าจับต้องได้สำหรับรถออโต้ขับสี่ในงบประมาณนี้ รถจอดอยู่แถวโค้งปลาลังกระบี่ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สอง สี่ สี่ เจ็ด ขอย้ำเหมือนเดิมนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลาง นำข้อมูลรถจากเจ้าของมาให้รับชมเท่านั้น ผู้สนใจควรไปดูรถจริง ตรวจสภาพจริง และพูดคุยกับเจ้าของโดยตรง ไม่โอนมัดจำ ไม่โอนเงินล่วงหน้าเด็ดขาด ถ้าชอบคลิปรวมรถกระบะสายทำกินแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่องรถยนต์มือสองภาคใต้ด้วยนะคะ วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ